สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ ต่อมาอาจารย์จะขอเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งก็คือความรักในอดีตของคุณ คุณได้ Ace of Swords นะคะ หรือว่าไพ่หนึ่งดาบเนาะ มาดูกันเลยนะคะว่าความรักในอดีตของคุณเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์มองว่าความรักในอดีตของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เรียกได้ว่าดีสำหรับทุกฝ่าย คุณพร้อมจะตัดสินใจด้วยความคิดและเหตุผลแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปกับความรัก อาจจะเลือกตัดสินใจคบกันต่อ เพราะว่าปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้เลิกกัน ใช่ก็ลุยต่อไปนะคะ หรืออาจจะเลิกกันหากเห็นว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันแล้วดี ตามเหตุผลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีที่มีปัญหาในความสัมพันธ์มีเรื่องที่คุณคับข้องใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณคิดไม่ตก ตัดสินใจไม่ได้ขุ่นมัว ดาบเล่มนี้ก็จะออกมา ตัดสิ่งที่มัวหมองออกไปเนาะ คุณจะได้มีการพูดคุยเพื่อเคลียร์ปมในใจให้คลี่คลายออกมาพร้อมที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะ หรือคุณอาจจะได้ไปเจอสิ่งที่ทำให้ ความคิดคุณกระจ่างแจ้งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ หมายถึงว่าแต่หลักๆใบนี้อาจจะหมายถึงว่าถึงเวลาที่ในใจคุณจะชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจไปอย่างไม่ลังเลใจนะคะ ถ้าถามว่าความรู้สึกอีกฝ่ายนะคะ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงเนาะ ก็จะหมายความว่าเขาจะมาพูดคุยเพื่อให้ความรู้สึกชัดเจนขึ้นนะคะ หมายถึงเขามีอะไรบางอย่างที่อยากจะพูดคุยกับคุณเพื่อให้ความรู้สึกของคุณทั้งสองฝ่ายชัดเจนขึ้นเนาะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่สองของคุณกันเลยนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups หรือว่าหนึ่งถ้วยเนาะ เป็นความรักในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าในด้านความรักนะคะ ใบนี้ก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความรักโดยตรงเนาะ เนื่องจากไพ่ถ้วยก็จะหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกความรักได้ชัดเจนเนาะ ไพ่หนึ่งถ้วยหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักใหม่ ถ้าคนมีคนรักอยู่แล้วอาจจะหมายถึงว่าความรักที่ชื่นมื่น อะไรที่ขาดหายไปก็อาจก็ได้มีโอกาสอีกครั้ง เช่นมีการเซอร์ไพรส์หรือว่ามีสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกโรแมนติกและก็รักกันเหมือนครั้งแรกที่เจอ มีอะไรทำให้รู้สึกดี เข้าใจกันได้ดี ถ้าถามถึงเขาคิดยังไงกับเรา และได้ไพ่ใบนี้เรียกได้ว่าเขาชอบคุณและก็รู้สึกดีกับคุณจริงๆเนาะ แต่มันก็เป็นส่วนเริ่มต้นที่ต้องรอการพัฒนาต่อไป แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ โดยปกติแล้วไพ่ใบนี้ใบเดียวมีความหมายในทางที่ทางที่ดีเนาะ เป็น เป็นไพ่ที่หมายถึงว่าเป็นความรัก เป็นความรักที่สดชื่นโรแมนติกนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สาม ความรักในอนาคตของคุณนะคะ คุณได้ Page of Pentacles หรือว่าเด็กถือเหรียญนะคะ ถ้ามองในด้านความรัก อาจารย์มองว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีในด้านความรักเนาะ คือคุณมีโอกาสที่ดีในความรักที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เป็นความรักที่จับต้องได้ ไม่ใช่คำพูดหวานๆซึ้งๆ คำพูดลอยๆ แต่เป็นความรักที่สามารถสัมผัสได้ว่าสามารถพัฒนาไปในทางที่ชัดเจนมั่นคงได้ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการพิจารณาดูโอกาสที่เข้ามาด้วยเนาะ คนที่ใช่ที่จับได้ใบนี้ยังไม่มั่นใจว่าโอกาสนี้จะใช่หรือเปล่า ถึงมันจะดีแต่ก็ต้องมองดูให้รอบคอบเสียก่อนเนาะ เรียกว่าเป็นช่วงที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับเราและได้ไพ่ใบนี้ต้องตอบว่าเขามีความรู้สึกกับเราบ้างแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจที่จะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ เขาอยากจะพิจารณาให้รอบคอบก่อน ก่อนที่จะตกลงเป็นแฟนกับคุณนะคะ ไพ่เหรียญอาจหมายถึงคนโสด คุณอาจจะได้พบกับคนที่มีลักษณะเป็นเด็กเนาะ คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์พร้อมผจญภัยเจอสิ่งใหม่ๆ โดยที่ลักษณะของเด็กเหรียญคือคนที่ นิ่งๆ รอบคอบแต่มั่นคงและก็จริงใจเห็นได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมเนาะ ถ้าเข้ามาจีบก็จะเน้นไปที่การให้สิ่งของ ดูจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นักนะคะ
อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ